สิออกไปไสอีกล่ะบัดนี้
เอามอไซค์ไปซ่อมจักบึดก่อน ถ่าอยู่เฮือนเด้
อ หาแต่แนวไปเนาะเจ้านี่ อยู่บ่ติดบ้านติดซองเว้ย เจ้าไปเล่นกับหมามาติ คือมีกลิ่นแปลกๆ หึ
กลิ่นหยัง โอ้ มันก็เว้าไปเนาะ ถ่าอยู่บ้านนี่แหละ
อีหลี อีหลีนี่ ถืกกลิ่นอยู่แถวนี่แหละนี่ อยู่แถวตีนเจ้านี่
บ่มีดอก ส่งดังดีหลายเถาะ
กลิ่นหยังวะ
โอ้ ร้านซ่อมมอไซค์คือร้านใหญ่แท้วะ เอ้า หัวหน้า หัวหน้า ลูกค้าเข้าร้านคือนั่งหลับบ่
บ่
มีหยังคือเฮ็ดหน้าตาบ่ซื่นบ่เบิกบานแท้
เอ้ย มื้อคืนหนักหลายมื้อคืนนี่
เฮ็ดหยังล่ะ
ผู้สาวมาเล่นนำตั๊ว
มา แถวนี้ผู้สาวหลายติ
สามตัวพุ้นแหล้ว
ป๊าด สามตัวพุ้นน่ะ
เฮ้ย เฉพาะซอยนี้
แสดงว่ามีซอยอื่นมาพร้อมเด้เนาะ
ไม่ คันรวมซอยอื่นนำก็เป็น 10 พุ้นแหล้ว
ปานนั้นติเดี๋ยวนี้
หลายปานหยัง
บุ้ย แบ่งบักป๊อบจักคนแหน่
เฮ้ย อย่ามันมาเด้อบักป๊อบ
โอ้ย ก็แบ่งให้มันแหน่ซั่นดอก สิเล่นผู้เดียวเลยติ โอ้ย ตั้งสามสี่คนเนาะ
บอกด้วยความหวังดีเด้ อย่าให้มันมา
โอ้ย บ่แม่นกักไว้ผู้เดียวติเนาะ
บ่ล่ะ
หวังดีหยังซั่นน่ะ
บักป๊อบมันเอาบ่อยู่ดอก
เอาบ่อยู่หยัง ผู้สาวตั้งสามคนมันสิตื่นเต้นนั่นแหล้ว
ผู้สาวสามคน ผัวเขาอีกหก
ฮะ มีผัวเขามานำติ
แม่น กัดกันเมิดคืน บ่ได้นอนเลยนี่วะ
โอ้ย หนี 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 ซั่นน่ะ บ่เอามาดอก
อยู่บ้านเลี้ยงหมานำแม่นบ่นี่
โอ้ ดังดีเนาะ ได้กลิ่นหมาพร้อม
บ่แม่นกลิ่นหมา กลิ่นขี้หมาเด้นี่
ว้าย